بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการอัลกุรอานสู่งค่าผู้รู้มีคุณทุกท่านครับ วันนี้เราพบกับเยาวชนคนเก่งของเราอีกตอนหนึ่งนะครับก็ทักทายกับท่านพี่น้องทางบ้านก่อน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เป็นอย่างไรท่านพี่น้องครับกับการนำเยาวชนคนเก่งมาพบกับท่านพี่น้องในสองตอนก่อนที่เราจะมาพบกันในตอนที่สามเนี่ยท่านพี่น้องครับ มีอะไรที่แนะนำมีอะไรที่จะบอกกล่าวนะครับท่านพี่น้อง ก็พูดคุยบอกกล่าวกันได้ในรายการเราพยายามที่จะนำ บุคคล ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนไม่ว่าจะเป็นคุณครูไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือแม้กระทั่งผู้ปกครอง เป้าหมายเดียว ความหวังเดียวท่านพี่น้องครับ ทำอย่างไรก็ได้ ให้เด็กให้ผู้ใหญ่ให้มุสลิมทุกคนเนี่ยกลับมาจับอัลกุรอาน กลับมาอ่านอัลกุรอานกลับมาสร้างบรรยากาศสวรรค์ในบ้านกับการอ่านอัลกุรอานจะเป็นหลังซุบฮีก็ได้จะเป็นหลังละหมาดมักริบก็ได้นี่คือเป้าหมายที่อะไรครับต้องการให้เกิดขึ้น วันนี้เรา ได้ฟังเยาวชนคนเก่งที่พูดคำว่าเยาวชนคนเก่งเดี๋ยวพี่น้อง บางท่านอาจจะบอกลูกฉันที่บ้านก็เก่ง ทุกคนท่านพี่น้องผมบอกว่าเปิดโอกาสนะ ในรายการอัลกุรอานสูงค่าหรือในรายการของฮาฟิซอัลกุรอานในเช้าวันเสาร์ท่านพี่น้องครับถ้าท่านมีลูกมีหลาน โดยเฉพาะในช่วงที่จะปิดเทอมเนี่ยท่านพี่น้องครับท่านต้องการที่จะพาลูกหลานมาออกรายการหรือมาอ่านอัลกุรอานในรายการเราก็สามารถที่จะอะไรครับจัดตารางให้กับท่านได้กับการที่จะได้ สร้างเด็กให้กล้าแล้วก็สร้างเวทีให้กับเด็กๆเนี่ยเรายินดีนะครับท่านพี่น้องครับ วันนี้ที่บอกซัลมานฟาริซีเป็นคนเก่งเพราะว่าท่านไปสร้างชื่อเสียงให้กับ คนไทยณประเทศ ตุรกีในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานเราก็จึงเชิญซัลมานฟาริซีมาอ่านอัลกุรอานซึ่งเราได้อ่านซูเราะห์กาฟิรูนไปแล้วนะครับ แล้วก็อ่านซูเราะห์อะไรครับอัลมาอูนไปแล้ววันนี้เราจะพบกันในซูเราะห์อะไร ตะกาซุดอ่ะเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألهاكم التكاثر حتى زر
ฮัตตาซุร
حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
มาชาอัลลอฮ์ท่านพี่น้อง ผมว่าเป็นคนที่อยู่ กรุงเทพตอนกลางอะนะพระโขนงนะเขาเรียก ชั้นกลาง หนองจอกนี่คือขออนุญาตนะท่านพี่น้องไม่ได้แบ่งคนกรุงเทพนะ คนหนองจอกมินบุรีเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่ง คนกรุงเทพพระโขนงเนี่ยชั้นหนึ่งแล้วก็ฝั่งธนเนี่ยอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเรื่องอ่านกุรอานเนี่ยนะสู้คนหนองจอกกับมินบุรีไม่ได้ ถ้าภาษาอาหรับเขาใช้คำว่าภาษา ชัด เพราะครูยังเป็นคนแบบ ยังใส่ใจแล้วก็สอนแบบตัวต่อตัว แล้วก็ทำมาเป็นกรุงเทพชั้นกลางเนี่ยก็แล้วแต่โรงเรียนละ ว่าโรงเรียนไหนจะเจอครูที่แบบใส่ใจ แต่ถ้าเป็นกรุงเทพชั้นในเนี่ย ครูค่อนข้างจะขาด อันนี้สิ่งที่พบและประสบจริงๆท่านพี่น้องผมผมเป็นคนกรุงเทพนะแต่ไม่ได้บอกว่าจะจะมาตำหนิหรือว่ามาเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใคร สุดท้ายเนี่ยเวลาลิ้นที่อ่านมาเนี่ย มันจะเป็นการบอกได้แล้วว่าครูที่สอนกุรอานเนี่ยตรงไหนที่จะชัดกว่ากัน ถ้าเราไปดูคน ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่คนกรุงเทพ ถ้าฉะเชิงเทราเนี่ยท่านพี่น้องต้องยกนิ้วให้เลย ฉะเชิงเทรานครนายกนะท่านพี่น้องนะ เขาค่อนข้างจะเรื่องตัวหนังสือเรื่องมัครอดเนี่ยเขาเน้นมากๆไล่ความสำคัญมาก แต่เวลามากรุงเทพชั้นใน เด็กค่อนข้างจะเรียนอะไรเรียนเยอะไป แล้วก็เรียนพิเศษเยอะมากและเวลาที่มาเรียนเนี่ยไม่มี เด็กกับครูที่จะเรียนแบบตัวต่อตัวเนี่ยน้อยส่วนมากจะเป็นอะไรเข้าเป็นกลุ่ม และเข้าเป็นกลุ่มปุ๊บครูก็จะดูแบบ ไม่ทั่วจริงๆท่านพี่น้อง แต่ที่พูดทั้งหมดเนี่ยก็คือไม่ใช่ยอและไม่ได้ชมนะท่านพี่น้องนะซัลมานเป็นคนแถวไหน บ้านบ้านซัลมานปัจจุบันอยู่ที่ไหน เขาเรียกอะไรถนนอะไร
เจริญพาดครับ
เจริญพาดกรุงเทพชั้นชั้นในซีกข้างใน ถ้าถามว่าไปจับเด็กแถวนั้นนะในฝั่งธนก็ได้เอาฝั่งธนทั้งหมดเลยลองให้อ่านนั้นกุรอานนะ เต้นยูวิทกับมัครอตมีปัญหา นอกจากว่าคนที่อะไรเข้าหาครูคนที่หาเวลาเรียนพิเศษเนี่ยนะ จะได้ไม่กี่คนหรอกไม่ใช่บอกว่าได้ไม่ถึงคนสองคนได้ไม่กี่คน ลูกผมเองท่านพี่น้องลูกผมเองเนี่ยถามว่า เรื่องมัครอตกับเต้นยูวิทแม่นยังยัง เพราะอะไรเวลาของการสอนเนี่ยตัวเราเองก็มีเวลาให้ลูกน้อยไปถึงบอกว่าวันเนี้ยซันมันค่อนข้างจะเป็นเด็กที่ถ้าเรื่องมัครอตนะกับตัจวิดก็ประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ถามว่าสมบูรณ์ยังยังแต่วัยของเขาเพิ่งสิบสี่ในเรื่องของทำนองอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงมา ก็อันนี้คือ บอกกับท่านพี่น้องว่าวันนี้ถ้าเรารักลูกหลานเนี่ยนะ เราต้องเสียสละเวลาเราต้องแบ่งเวลาจริงๆให้กับใครให้ลูกหลานเรา วันนี้ที่บอกว่าไม่ว่าจะมีแท็บเล็ตไม่ว่าจะมี iPad ไม่ว่าจะมีเว็บไซต์ไม่ว่าจะมี Google นะท่านพี่น้องลองเข้าไปดูแล้วท่านจะรู้ว่าวันนี้สื่อณวันนี้เยอะมาก เราอย่าบอกว่ามีตังค์แล้วให้ลูกหลานแล้วมีโทรศัพท์แล้วก็ไปมีอะไรแต่อะไรอยู่ในนั้นไม่รู้เนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกุรอาน วันนี้เราอ่านกันอยู่ซูเราะห์อะไร ตะกาซุด ตะกาซุดคือซูเราะห์อะไร การแข่งขันกัน คือเวลาเราอ่านกุรอานในละหมาดเนี่ยท่านพี่น้องมันอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกอะไร ถ้าสมมติเราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์นั่นบังคับแหละ แล้วก็ท่านบอกว่ารอกาตแรกฉันอ่านกุนยารอกาตสองอ่านกุนวัลลอฮ์ ผมขอโทษท่านพี่น้องครับถามจริงๆว่าที่ท่านอ่านกุนยากุนวัลลอฮ์เนี่ยท่านรู้ความหมายไหม ถ้าท่านรู้รู้ขนาดไหน แล้วถ้าท่านรู้ท่านบอกว่ามันเตือนอะไรท่านเอาถ้าอ่านแล้วได้อะไรบางคนบอกว่าก็ครูเขาสอนมาว่าให้อ่านอะไรนะกุนยากับกุนวัลลอใช่ไหมล่ะ เวลาวะลัดดอลีนอามีนเป็นอะไรมันกุนยาในการรู้ มันได้อ่านถามผลบุญได้ไหมอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานให้ผมไม่บอกว่าท่านจะได้มากได้น้อยอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานตามเจตนาที่ท่านอ่าน แต่ถ้าท่านอ่านแล้วท่านรู้เวลาสมมติถามว่าผมเนี่ยบางคนบอกจบนอกเวลาละหมาดอ่านซูเราะห์อะไรผมบอกบางทีผมอ่านกุนยาแต่ไม่ใช่กุนวัลลอ ถามทำไมอ่านกุนยากำลังเตือนเราว่าเมื่อกี้เราผ่านไปเห็นวัดเราผ่านไปเห็นสิ่งที่เป็นศาสนสถานของคนอื่นหรือเราไปประชุมอยู่ในใกล้ๆกับศาสนสถานคนอื่นเนี่ย เราต้องบอกอยู่ตลอดว่าละอะบูดูมาตะบูดูนฉันจะไม่อิบาดะห์ในสิ่งที่พวกคุณสักการะ ละกุมดีนุกุมวะลีดีนศาสนาใครศาสนามันอย่ามายุ่งกับฉันนะเรากำลังบอกแต่ถ้าอ่านกุนวัลลอฮ์ครั้งหนึ่งก็คืออะไร วะลัมยะกุลละฮูกุฟวันฮัดไม่มีใครจะมาเป็นอะไรครับผู้ที่จะเทียบเคียงหรือเป็นหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ได้ นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเตือนตัวเรา ถ้าเราอ่านสองต้นนี้ แล้วที่เราอ่านลองเปลี่ยนมั่งสมมติละหมาดมีตั้งห้าเวลานี่ละหมาดสุนัตมีตั้งเยอะท่านพี่น้องครับซุโบฮ์อ่านกุนอัลลอฮ์เป็นฟลักกับกุรบินนัสมั่งก็ได้ขอความคุ้มครอง ซูเราะห์อะไรครับ ตอนบ่ายอ่านกุนยากุนวัลลอก็ได้อัสรีเปลี่ยนวัลอัสรีกับอินนะอัตอยนาก็ได้เวลามักริบเปลี่ยนเป็นอารอไอบ้างก็ได้แล้วก็เตือนสักนิดหนึ่งก็คือตะกาซุด ตะกาซุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาซันมานอ่านอายะทีละอายะ อันหาเลย
ألهاكم التكاثر
อายะที่สอง
حتى زلتم
ซุดซุด
حتى زرتم المقابر.
อัลลอฮ์กำลังบอกเราก่อน อัลฮากุมุตตะกาซุด ท่านพี่น้องครับ การสะสมหรือการแข่งขันนะนะ ลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยการแข่งขันและการสะสมเนี่ยมันทำให้เราเพลินจริงๆถามว่าสมมติอ่ะบางคนชอบนาฬิการุ่นแบบเก่าๆอ่ะนะ รุ่นแบบอะไรโอเมก้าใช่ไหมมีไหม แบบรุ่นร้อยปีที่แล้วแล้วก็แบบ คือคนเล่นนาฬิกาเขาจะรู้ว่าถ้าคนชอบนาฬิกา ถ้าคนที่ได้เก่ากว่าโอเคถามว่ามีความสุขไหม นั่นแหละคือตะกาสด ถ้าคนที่เล่นสารบัญ แบบรุ่นอะไรเขาเรียกอะไรสลีมหรืออะไรนะแบบตอนนี้ราคาเป็นแสนแล้วมั้ง เวลาไปมักกะเนี่ยถ้าเจอโทนเจอนาฬิกาเก่าๆนะ คว้าข้อมือเลย เท่าไหร่บอก แลกอะไรก็ได้ คือคนชอบเนี่ยยังไงก็ได้ขอให้ได้ถ้าสารบัญบางทีเห็นพวกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ผมเนี่ยชื่อเรียกไม่ถูก แต่มีกับเขาหลายผืนอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าพวกถามว่ายังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ สมมติบางคนชอบผืนนี้เท่าไหร่บอกเลย คือสะสมให้ได้หรือบางคนชอบนักฟุตบอล ลูกฟุตบอลเห็นไหม โอ้เวลาเขาตีเทนนิสเสร็จหรือว่าเล่นฟุตบอลเสร็จเขาเตะไปสักลูกนึงเนี่ยนะ มีลายเซ็นด้วยนะสะสมเลยนะเวลาเราดูคนที่เขาสะสมเนี่ย ลูกฟุตบอลบอลโลกปีนี้ใช้ลายนี้ปีนี้ใช้ลายนี้ลายนี้ลายนี้แล้วปีนี้ท่านพี่น้องลองดูฟุตบอลล่าสุดเนี่ยนะ ฟุตบอลล่าสุดถามว่าลายเป็นอะไรเป็นเครื่องหมายบวกบนลูกฟุตบอลเนี่ยยังมีเครื่องหมายบวกเลยลองไปดูวันที่อะไรครับบราซิลบอกว่าจะใช้ลูกฟุตบอลลายไหนเนี่ยในสนามฟุตบอลโลกเนี่ยที่จะจัดขึ้นเนี่ย ยังมีเครื่องหมายบวกเลยถามว่าท่านไม่คิดอะไรท่านดูบอกเป็นเรื่องปกติ แต่วันนี้คนที่สะสมอะไรอย่างก็ถ้าส่วนตัวผมผมสะสมสองอย่าง ผมสะสมสแตมป์ ถามเวลาเบื่อผมก็เอาสแตมป์มานั่งดูเนี่ยนะมันก็คลายเครียดได้ส่วนหนึ่งการสะสมธนบัตรของแต่ละประเทศ วันนี้ อัลฮากุมุตตะกาสุดใช่ไหม คนที่สะสมทรัพย์สมบัติอายะนี้บอกว่าคนที่สะสมทรัพย์สมบัติมีที่ตรงนั้นมีโฉนดอยู่ตรงนี้มีตึกอยู่ตรงนั้นเก็บตังค์ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งดูกันคืออะไรนะ สมุดบัญชีธนาคารอ่ะ มีเงินเท่านั้นเงินเท่านั้นเงินเท่านั้นปีนี้จะได้จากตรงนั้นตรงนั้น ฮัตตาซุรตุมุลมะกอบิด ผมแปลเองนะเจอแน่เวลาตายไปอยู่ในไหนหลุมฝังศพฮัตตาซุรตุมุลมะกอบิดถ้าแปลตามตัวใครวันที่ท่านได้ไปเยือนหลุมฝังศพดินกบหน้าแล้วท่านจะรู้ว่ามันน่ากลัว เอาอ่านต่ออีกสองอายะกันละ
كلا سوف تعلمون.
อีกแล้ว
ثم كلا سوف تعلمون.
ถ้าเราเรียนภาษาอาหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าเซาฟา ไม่ใช่ซา สมมติว่าเดี๋ยวผมสองคนออกรายการเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปไหนกลับบ้านซานัซฮับซานัรเยะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านใช้คำว่าซา แต่ถ้า เราไม่รู้จะไปไหน เราบอกว่าเดี๋ยวสิ้นปีเราไปเชียงใหม่กันเราใช้คำว่าซาฟาอีกนาน อัลลอฮ์ใช้คำในกุรอานถ้าใช้คำว่าซาฟาก็คือในโลกอาคิเราะห์นะในวันกิยามะห์นะกันและซาฟะตะละมูล คนที่ยังเพลินคนที่สะสมคนที่ยังสนุกคนที่ยังอะไรครับ อะไรก็ได้บางคนมีลูกเยอะบางคนมีหลานเยอะบางคนมีทรัพย์สมบัติเยอะบางคนสะสมนั่นเยอะอะไรพวกนี้นะแล้วมันทำให้ท่านเพลินและลืมอัลลอฮ์นะ เซาฟะตะละมูลท่านจะได้รู้ และอัลลอฮ์ย้ำว่าซุมมะกันลาเซาฟะตะละมูลพวกท่านจะได้รู้และอัลลอฮ์จะให้เห็นจริงๆเอาต่อ นี่
كلا لو تعلمون علم اليقين.
พวกท่านจะรู้มันอย่างจริง อย่าเก่นเลยท่านพี่น้องเห็นด้วยกับอะไรรู้อย่างมั่นใจเอาต่อ
لترون الجحيم.
ที่น่ากลัวก็คือว่าอะไรครับ คนที่เพลินคนที่มีทรัพย์แล้วคนที่ไม่ออกซะกาตคนที่ไม่ทำซอดาเกาะคนที่ไม่ช่วยเหลือเด็กกำพร้าไม่ช่วยเหลือเด็กยากจนนะนะ ละตะเราอุนนันยะฮีมพวกท่านจะได้เห็นไฟนรกยะฮีมก็คืออะไรครับไฟนรกเอาต่อ
ثم لترونها عين اليقين.
อัลลอฮ์เน้นอัลลอฮ์ย้ำว่าละตะเราอุนนะละ แน่นอนและมีนูนที่มีเครื่องหมายชัดดะ ท่านจะได้เห็นมันไอ้นั่นยากินอย่างจริงเลย สุดท้าย
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
ท่านพี่น้องครับซุมมาลาตุสอาลุน วันนี้ ท่านมีบ้านกี่หลัง ท่านมีเงินเท่าไหร่ แล้วท่านมีลูกกี่คน ท่านมีโต๊ะกี่ตัวท่านมีเสื้อกี่ตัว บางทีผมไปเปิดตู้เสื้อของผมเองนะท่านพี่น้องนะ ผมเคยหยอกล้อกระเช้ากับภรรยาผมว่า ตายไปเราสองคนเนี่ยโดนสอบสวนแน่ๆเลย แฟนผมยืนตกใจเลยเวลาเราจะเลือกชุดออกไปงานเนี่ยนะเขาถามทำไม โต๊ะเธอไอชุดดำเธอน่ะในตู้น่ะเป็นสิบเลย ภรรยาผมบอกว่าของบังก็เหมือนกันแหละโต๊ะก็เป็นสิบเหมือนกันนั่นแหละเราก็บอกว่าแต่โต๊ะเรายังไม่ได้ใส่นะเวลามีคนไปใครมาหรือเจอครูบาอาจารย์ที่เราเคารพเนี่ยเราก็เอาชุดใหม่ที่ยังไม่ใส่ที่มันยังอยู่ในกล่องเนี่ย ก็ฮาดิยอให้เขาไป ไม่ใช่บอกเราซื้อไว้เก็บแต่เราบอกว่าเวลาเราทำบุญเราก็ทำกับใครของใหม่ๆแต่ที่แน่ๆท่านพี่น้องครับถ้าสมมติเรามีโต๊ะตัวเดียว ซันมานมีโต๊ะสองตัวซันมานก็ต้องถูกสอบสวนว่าโต๊ะสองตัวเนี่ยใช้คุ้มหรือเปล่า ถ้าผมมีสิบตัวซันมานมีตัวเดียวสิบตัว โต๊ะมันก็จะฟ้องเหมือนกันว่าซื้อฉันมาแล้วไม่ใส่ฉันเลยเราก็จึงบอกว่าวันนี้เนี่ยลาตุสอัลุนนะยามาอิซินอานินนัยวันที่เราต้องตายไปพบกับอัลลอฮ์เนี่ยท่านพี่น้อง อัลลอฮ์จะสอบสวนสอบถามถึงความสุขที่ท่านได้รับ วันนี้ถ้าอัลลอฮ์ให้เรานอนอยู่ในห้องแอร์ตื่นละหมาดซุโบฮ์หรือเปล่า วันนี้อัลลอฮ์ให้เรามีรถดีๆถามว่าเอารถไปใช้ในเรื่องศาสนาบ้างหรือเปล่า วันนี้อัลลอฮ์ให้เรามีลูกถามว่าลูกเราเนี่ยอยู่ในศาสนาหรือเปล่า วันนี้เรามีครอบครัวเราเป็นผู้นำที่ดีกับครอบครัวหรือเปล่าวันนี้เราเป็นภรรยาเป็นภรรยาที่ต่ออัตต่อสามีหรือเปล่า ทุกอย่างท่านพี่น้องท่านจำไว้เลยว่าท่านจะต้องถูกสอบสวน เขาจึงบอกว่าคนรวยเนี่ยเข้าสวรรค์ช้ากว่าคนจน คนจนฟังยิ้มเลยนะ คนรวยนั่งเครียดเลย เราก็บอกตอนเด็กๆเมื่อก่อนเราไม่มีอะไรเลยเราก็บอกเราเข้าสวรรค์ก่อนคนรวยเวลาวันนี้เริ่มมีอะไรมีบ้านมีครอบครัวมานั่งมองโต๊ะท่านพี่น้องเราเข้าที่หลังเขา ท่านจะไปเครียดอะไร ก็อัลลอฮ์ก็สอบตามกระบวนการของการสอบเพราะอัลลอฮ์คือผู้ทรงยุติธรรมมาลิกิยามิดดีนอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงมีอำนาจกับการใด ตรวจสอบแล้วก็สอบถามก็สอบว่าคุณไปได้ที่ไหนมาเอาตังค์ที่ไหนซื้อ ถ้าบริสุทธิ์ไม่ได้ซอเหลมก็ผ่านเหมือนกับเราขับรถไปแล้วโดนตำรวจเรียกก็คนที่ไม่โดนตำรวจเรียกใครถึงเส้นชัยก่อน คนที่ไม่ถูกเรียกเราก็เหมือนคล้ายๆถูกเรียกแต่เรามีครบเรามีใบขับขี่เรามีพรบตำรวจก็ทำอะไรเราไม่ได้เราก็ผ่านไปปกติ แต่สิ่งที่มันน่ากลัวก็คือว่า คนจนที่บอกเข้าสวรรค์ก่อนแต่ไม่ละหมาด ถ้าท่านเป็นคนรวยและละหมาดแล้วทำงานศาสนารับใช้ศาสนาแต่ถ้าคนจนไม่ละหมาด อัลลอฮ์ไม่ได้บอกนบีไม่ได้บอกคนจนที่ไม่ละหมาดเข้าสวรรค์ก่อนคนรวย และทำไมจึงมีคนจนไปฟ้องกับว่าแล้วถ้าคนรวยเขาละหมาดล่ะแล้วคนรวยเขาออกซะกาตล่ะแล้วคนรวยเขาทำงานศาสนาแล้วเป็นผู้ให้ล่ะพวกฉันล่ะอัลลอฮ์บอกอันนั้นถือว่าเป็นนบีบอกว่าเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วที่บอกว่าก็เขาเป็นคนดีก็ต้องตามระบบไปเห็นไหม สั้นมานวันนี้เราได้มานำเสนอกันสาม สุเราะห์สามตอนใช่ไหมสุเราะห์ที่หนึ่งคืออะไร อัลกาฟิรูน สุเราะห์ที่สองคือมาอูนสุเราะห์ที่สามคือตะกาสุด ก็ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทน ความดีงามให้กับซันมานนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากฝากกับซันมานก็คือว่า ซันมานต้องนำความรู้ที่มีอยู่ไปให้กับใคร สังคมต่อไปนะครับก็ วันนี้ขอบคุณพี่น้องผู้ชมนะครับแล้วก็รายการอัลกุรอานสู่ข้ามไปรู้มีคุณก็จาก จากท่านพี่น้องได้กับคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.